เอ้ย
โอ้ไม่มาไหว
ปลาเทสกี
ตัวที่15ครับ เท่าไหร่15แล้วอย่างวะเนี่ย
หาย 15
ห้าแล้ว
15ตัวนี้แหละ
เมื่อกี้14ไง เฮ้ยไปเนิบๆด้วย
หลุด
ไม่เกิน3 โล
เฮ้ย
พนันได้เลย
ผมว่า7 ผมว่า7
เฮ้ยเป็นไง
เอามึงเอาเท่าไหร่เขียด
7 200
เอาโอเคโอเค
แป๊บซี่ขวดนึงอะแป๊บซี่ขวดนึง
200 นะ 200นะ
แป๊บซี่
บอกอ่ะ
หุยไอ้เหี้ยมีสิทธิ์ว่ะไอ้สัส
200 200 400ครับผม
ไม่ถึง7 โลตัวนี้
ไม่เครียดหรอก
เอา
ว่า
5 โลให้มันถึงกันเถอะ
แท็กซี่ขวดหนึ่งได้แล้วครับ
ครับเจอไปแล้ว
ไอ้เหี้ยขอยบอยตั้งแต่โดนตัวที่ขึ้นใหญ่ๆอะวะ
นี่ก็ไม่ยกพันเลยเพื่อเกียร์ เกียร์เล่นยันเลิกกับตัวเนี้ย
เล่นนานเนี่ยถือเมื่อยแล้วตรงนี้อ่ะ
แต่จะไม่ถือ
ไม่เนิบแล้วเนี่ยไม่เนิบแล้ว รอยมาดิ
ดี ตัวนี้คิงว่าคิงป่ะ แหม
ไปเล่นฟอร์เรนได้เลยเนี่ย
อะไร
หลับ
ลำ
ทำไมนานจังครับนะ
เบรกหวานเจี๊ยบ
เฮ้ยปล่อยเม็ดมึงไง
อย่างกับน้ำเชื่อม
ปล่อย
ถ้าปล่อยเม็ดอีกหลายก๊อก
จะกระแทกทำไมมันแทกเตะไม่เตะไอ้เหี้ย ปลาเสียงลากมึงคิดเอาเองแล้วกัน มึงคิดไม่เคยลาก
อุ้ยใหญ่ว่ะ
บุญตา บุญตาไหลอีกหลายก๊อกไอ้เหี้ย
โอ้ยกก็ลอยแล้วน่ะ
ไอ้บอยงัดดิงัดดิ เข้าแล้วไอ้เคียตัก ไอ้เคียตักเลย เฮ้ยเทโพเปล่าวะ
ช้อนไม่ถึงเลยโอ้โหเล่นไกลซื้อเกิน
บอกให้จุ่มรอเฉยๆไม่ต้องตาม ตะแคงดิจุ่มอย่างนั้นปาล์มจะเข้ายังไง
เนี่ย
ตะแคง ตรงนี้ดิเข้าสิ
เนี่ยเหรอ
โอ้พายเรือมาแล้ว 90มึงเลือก90อ่ะ เออจะแทงอย่างนั้นเจริญพรเนี่ยคือยากเลย
ไอ้เขียดปลากินของมึงอะ
ยัง
ไอ้เขียดเบ็ดมึงปลากิน
เอา
ปล่อยเดี๋ยวนี้ก่อน
ดึงใหญ่เลยนะมันแกดึงคันหัวทิ่มหน่อยโอ้ยเหี้ยตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย
ไอ้เหี้ย บิ๊ก